มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ วันเอา นี่ให้ แม่พามเพิ่น ผูกแขนผ้าให้
เอาให้พราหมณ์
มันจังสีอัน
ให้พราหมณ์ผูกก่อนบ่ครับ
ค่ะผูกพ่อพามก่อน
บ่ ผูกแขนพ่อพามก็สิ
อ๋อ
ผูกแขนพ่อพามมา
ทำพิธีสู้ให้นะ
แต่จะมาอีก อ๋อให้ผูกแขนพ่อพามให้คุณแม่เนาะแม่เนาะ ให้คุณยายเป็นคนผูกให้เนาะ นะคะคุณแม่เราเด้อแม่เด้อ
แกสู้ให้ว่า
เออนะแม่พระในบ้านเทวดาในบ้านนะคะ เนาะอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละนะแม่จ๋า วางใส่ให้หน่อยเออได้ไหม
จับ จับหลังไว้
โอเคสาธุ
ปริตวาสเมตังสเมตตาภทันตา อวิจิตจิตตาปริตังพนันตุสัพเคกาเมจรูเปคิลิสิขะลัตเตจันทลิเขวิมาเนทีเปลัตเถจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหะวัตถุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาสละทลวิสเมยัคขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาโอนะตุเยเทวสังฆาดูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันอยู่บนสวรรค์สั้นกามภพหกสั้นจรูเปคือรูปพรม16สั้นคิริสิขะลัตตเตบนยอดเขาและเหวห่วยจันทลิเขวิมาเนในวิมานอากาศที่เปตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรกุลุทวีปเป็นต้นลัดเถตนอยู่ในขงเขตเมืองไทยข้าเมตนอยู่ในหมู่บ้านตะลุวนะคหาเนตนอยู่ตามพงไพ่และป่าไม้เคหะวัตถุมิเกเตตนอยู่ตามเฮือนซ่านและไฮหน้าทุกแห่งคุ้มมาตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดินอันมีแม่ธรณีเป็นเขาสลัทลวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฟังสมุทรยักขะคันทัพนาคาขออันเซินพระเวสสุวรรณผู้เป็นล่าซ่าของยักษ์คนท่านและพญานาคติทันตาสันติเกทั้งยุคไกลและยุคใกล้ได้ยินผู้ขาเซินแล้วขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยพรมือนี้จะได้สู่ขวัญให้ลุงพลและแม่ใหญ่คำอาจารย์บัวบานและทุกคนที่อยู่ในพระขวัญนี้ มือนี้เป็นทำพิธี ผูกเอาลูกเอาเต้าผูกเอาลุงพลนี่เป็นลูกชายเป็นลูกฮักลูกแพงให้ฮักให้แพงกันให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เป็นสิริมงคลปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการก็ข้าเถิด โอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทกังน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดาพระญาแถนประท่านมาแต่ฝากฝ่าว่าให้เอามาหดให้คนใต้ลุ่มฟ้าให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาถ้าจะซิดใส่คนถือหวานก้านหนากะหายถ้าจะซิดใส่คนถือจ๋าก้านกำกะหายถ้าจะซิดใส่คนถือฝังหุ่นฝังห้อยกะหายถ้าจะซิดใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิถ้าจะซิดใส่คนเป็นคอขาดถึงขิ้งก็หายถ้าจะซิดใส่คนเห็นล่างฟันเฮาถ้าจะซิดใส่คนที่นกเข้าห้องผูกเอาขวัญก็หายถ้าจะซิดใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านถ้าจะซิดใส่คนเปิดบ้านหนึ่งเขาเป็นสีแดงก็หายสัพพโลกระงับสัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับสัพพเข็นระงับโอมพุทธังธัมมังสังฆังอุตกังถ้าจะซิดใส่คู่แต่งงานคู่แต่งงานก็จะอายุยืนดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ ถ้าจะซิดใส่คนทุกข์ให้คนทุกข์ให้ก็กลับเกิดเป็นคนร่ำรวยถ้าจะซิดใส่ข้วยก็กลายเป็นข้วยเขาแก้วถ้าจะซิดใส่ห้านค้าเปิดไม่แล้วก็มั่งมีเงินค้ำถ้าจะซิดใส่ผู้นำก็จะเป็นลักไส้ของประเทศถ้าจะซิดใส่นักเรศก็จะเป็นเมืองหลวงถ้าจะซิดใส่ปวงนักเรียนก็เป็นดีบ่น้อยถ้าจะซิดใส่ข่อยขาข่อยขาก็กลับเตาเป็นนายถ้าจะซิดใส่กายขาราชการผู้น้อยก็มาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตถ้าจะซิดใส่พระสังโฆและขัวน้อยก็จะเป็นพระยอดแก้วอมอันแล้วด้วยบาทพระคาถาอุอะมุมะมุนมามหามุนมั่งสวาหมเฟียง
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีสีสิทธิภะพรววอนเวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยยาตุภาวังชัยยมังคลาดีเลกอเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่เท่าพญาเสนาอำมาตย์สีธาตุราชกุมมารให้อยู่สุขสำราญตาบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายคิงสำบายลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทั้งลีพ้นและภัยน้อยอายุคอยจากชีวังขอให้มีอายุยืนยาวยาน้อยขอให้ได้หอดหอยเก้าขวบเน่านานฝูงหมูสัตว์ตูมันอย่ามาบังเบียดใดขอแก่พระแขนใดมาตัดสองโซลยานลงมาจมควนหลานเจ้าให้ใหญ่สูง ลงมาจมควนหลานเจ้าขึ้นให้กวงสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเครือเขาหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวอากาศสุนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวพระจันทร์ใสสองแก้งมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเสากวงยามเดือนสีมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเสากีลูกสาวพระยาแทนพระยาผมฟากฟ้ามือนี่แม่นมือสง่าหมอเทาวามือแข็งวันดีวันดิถีอามุตตาโศกปาสิทธิโยกพร้อมอุตตมังคลาคนจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งอาจพุนควร พุนควรขึ้นเสมอจอมผาศาสตร์พุนควรขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์มือนี่แม่นมือสัน วันนี้แม่นวันดี วันดิถีอามุตตาโศกโตกนี้หากเป็นโตกไม่จันขันนี้หากเป็นขันไม่แก้วขุนนางตกแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญวันนี้เป็นวันดีข่อยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวหามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารีทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าขึ้นกี่ข้อมาเอิ้นเหือกเอาขวัญมาพลันพังพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สอนร้อนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีแกนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้วย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีใดขอแก่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอาเจ้ายอดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอานางคำเฝือผู้อยู่กำไฟไตมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอานางเอกไข่ผู้อยู่หออาสนาคำมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสิบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ30หมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ40หมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอาเจ้ายอด คอย50หมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้ห้องมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อหมออันนี้เป็นหมอกระจาคาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เขาหมอเฒ่าแต่โบราณเจ็ดไปย่อเพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคุณเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็นก็หากเป็นอีหลีเหมือนละสีอยู่ฟากฟ้ามีข่อยขาลวงหลายหัวกล้วยหลายขับพอกสร้างมาออกเนืองนั้นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่โพไซสีไว้วอนแก่นหนาคนกานั่นแม่นหูละมานคนหันนั่นแม่นเท้าสังคีบ เทพมาแก้ว ตีบมาแก้วขวัญเขาคุณควรว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ม
มาเด้อขวัญ
มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้า ให้เต่ามา ให้เต่ามา เดิม มาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อ
ย ขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญพานขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและเฮานม
เอาลูกเอาเต่า
ขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานแล้วเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญ